สบายดีพี่น้องป้องปาย เอฟ ซี แฟนคลับครับวันนี้ผ่านมาจังหวัดศรีสะเกษครับ พอดี <laughs> ขับรถผ่านเห็นภูเขาครับ อันนี้ข้างหลังผมนี่เป็นภูเขาด้วยครับ เอิ้นว่าเป็นภูเขาฟางครับ <laughs> นี่ครับเป็นภูเขาฟาง ปาโตบักงางามอย่างสวยเลยครับ พี่น้องครับ เนี่ยเรียกว่าภูเขาฟางนะครับ นอกจากจะมีภูเขาไฟแล้วก็ ยังมีภูเขาฟางนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับ ก็เลยพากันจอดรถถ่ายภาพนะครับ สวยๆนะครับ เนี่ยครับผ่านมาทางสิไปเบิงวัดวัดบันดาลครับมื้อนี้สิไปเบิงวัดบันดาลสิไปเบิงเพิ่นกู้หอมกู้กระเทียมเนาะอยู่ทางอ่ายังชุ่มน้อย ก็เลยแวะมากก็เลย เออก็เลย จอดถ่ายรูปเป็น นี่แหละครับ เพิ่นสร้างเป็นกองฟางไว้นะครับหรือว่ากองเฟืองเนาะบ้านเฮาเนาะ นะครับ ก็เลยบอกว่าโอ้เป็นมหัศจรรย์ ภูเขาฟางเลยทีเดียวนะครับสำหรับบรรยากาศที่ศรีสะเกษวันนี้นะครับ ก็เป็นเส้นทางผ่านไปนะครับ ก่อนจะเข้าศรีสะเกษเนาะครับเนาะมาจากทาง สมมุติว่าเรามา จากทางอำเภออุทุมพร นะครับแยกอุทุมพรมาก็ ก่อนที่จะเข้าเมืองนะครับ ก็เลี้ยวซ้ายมานะครับนี่ ครับก่อนก่อนที่จะถึงแยก แยกพืชผลนะครับเดี๋ยวพี่น้อง มาจะจันได้ภูเขาฟางได้พี่น้องเลย ผู้ใดยังมามากกับเฝ้าตามมาเด้อนะ ตามมาตามมาตามมาเบิง ภูเขาฟางที่ ศรีสะเกษเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ เป็นอีกเสน่ห์นะครับ คือผมเกิดมากับบ่เห็นครับยางหลายก็เห็นสองอันนะครับ บ้านผมเรียกปอมเฟืองนะครับปอมเฟืองนะครับ ที่กาฬสินธุ์เนี่ยบ้านผมเขาวงเนี่ย ฮ้องว่าออปป้อมเฟืองนะครับป้อมเฟืองนะครับ กับบรรยากาศที่เห็นแล้ว อยากให้มาเบิ่งอยากให้มาชม อยากให้มาเที่ยว อยากให้มาคิดทอด อยากให้มาคิดถึง นะครับนะครับ นะครับ ข้างหลังกับ เจ้านายน้องชี่กับพากันถ่ายรูปนะครับเนี่ย มาจากจันทร์นะครับ
สองสาม
ขนาดกองฟางได้นี่ครับพี่น้องยังถ่ายภาพได้แบบ สามารถที่จะเห็นภาพความเป็นอีสานบ้านเฮาเนาะ เห็นกองเฟืองเห็นกองฟางแล้วก็คือทอดบ้านนะครับนี่ แต่หลายคนก็ต้องไปทำการทำงานกรุงเทพกรุงไทยหรือว่าไปทำการทำงานหลายหมองหลายบอนเนาะครับพี่น้องบ่ออกจากบ้านบ่เห็นดานแดนไกลบ่ไปหาเฮียนก็บ่มีความรู้ คันมันมีความรู้เต็มพุงจนล้นปาก สอนเจ้าของกับบ่ได้ไผสิเอิ้นว่าผู้ดีพะนะโอ้ยนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ฝากช่องโตโต้สโนแย้มไว้ด้วยนะครับแล้วก็ อย่าลืมนะครับโควิดซาเดินทางมาท่องเที่ยวสุรินทร์ศรีสะเกษนะครับฝากความคิดหน่อยคิดถึงพี่น้องสุขุสุคนนะครับ กับบรรยากาศการท่องเที่ยวในดินแดนอีสานใต้หรือว่าในแถบดินแดน ประเทศไทยนะครับ ทุกๆจังหวัดเลยก็ว่าได้นะครับเนี่ย สวยงามครับ ฝากตอนบรรยากาศให้พี่น้องได้คิดฮอดคิดถึง ฝากบรรยากาศให้พี่น้องได้ อยากมานะครับ อยากมาเบิงอยากมาเที่ยว อยากมาสัมผัสบรรยากาศความเป็น อีสานบ้านเฮานะครับนี่เลย นี่ครับ โอ้เห็น จิโก้หน่อยพร้อมเนี่ยครับจักรขี่จักรยานหานี่กระปอมบ่เนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยสวยครับพี่น้องกับบรรยากาศ งามๆนะครับ กองเฟืองหรือว่ากองฟางครับเนี่ย สวยเลย สัมผัสออกมาสัมผัสบรรยากาศท้องทุ่งเนาะนะครับ เอาฝากตอนพี่น้อง ขอให้มีความสุขสุขุทุกคนเด้อเมื่อเบิ่งคลิปนี้ครับ ขอบคุณครับ